สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เดินตามทางธรรม ธรรมะในชีวิตประจำวัน และวันนี้เป็นตอนที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ สำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า หลายคนน่าจะกำลังประสบกับปัญหาเดียวกัน นั่นก็คือ ความกังวล ลองหลับตาลงช้าๆครับ แล้วลองนึกภาพตามผมไปนะครับ ภาพของวันพรุ่งนี้ ของสัปดาห์หน้า ของเดือนหน้า ของปีหน้า เราทุกคนล้วนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ภาพความสำเร็จที่อยากได้ ภาพความล้มเหลวที่กลัว ภาพเป้าหมายที่ต้องทำให้ได้ ภาพปัญหาที่ต้องเผชิญหน้า สมองของเราเหมือนกำลังทำงานหนัก เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสิ่งในอนาคต ที่ยังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงไหม ผมอยากให้ทุกท่าน ลองสังเกตตัวเองดูสักนิดนะครับว่า ในแต่ละวัน เราใช้เวลาไปกับการอยู่ในปัจจุบันจริงๆ สักกี่ชั่วโมงครับ หรือเรากำลังใช้ชีวิตอยู่บนเส้นเวลาที่ลากไปข้างหน้า อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราอาจจะนั่งทำงานอยู่ในวันนี้ แต่ใจกลับคิดถึงงานที่ต้องส่งพรุ่งนี้ เราอาจจะกำลังกินข้าว แต่สมองกลับคิดถึงเรื่องที่ต้องไปคุยกับเจ้านายตอนบ่าย เราอาจจะกำลังใช้เวลากับครอบครัว แต่ในใจกลับกังวลถึงค่าใช้จ่ายที่จะตามมาในเดือนหน้า แล้วสุดท้าย เราก็รู้สึกเหนื่อยล้า เหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ ทั้งที่เรายังไม่ได้เผชิญหน้ากับมันจริงๆเลยด้วยซ้ำครับ นี่แหละครับ คือหลุมพรางที่ลึกที่สุดของจิตใจมนุษย์ หลุมพรางที่ชื่อว่า อนาคต ผมจำได้ว่ามีผู้ฟังท่านหนึ่งส่งข้อความมาหาผมครับ เขาบอกว่า พี่ครับ หนูรู้สึกเหมือนตัวเองไม่เคยมีความสุขเลยในชีวิตแต่ละวัน ผมถามกลับไปว่า ทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นครับ เขาตอบว่า ก็หนูต้องทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆ เพื่ออนาคตจะได้สบาย หนูต้องเก็บเงินเพื่อซื้อบ้าน เพื่อส่งลูกเรียน ทุกอย่างที่ทำในวันนี้ก็เพื่ออนาคต หนูไม่เคยได้หยุดคิดถึงเรื่องอื่นเลยค่ะ ฟังแล้วรู้สึกคุ้นๆไหมครับ เรามักจะถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก ว่าให้วางแผนอนาคต ให้มองไปข้างหน้า ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยครับ การวางแผนเป็นสิ่งจำเป็น แต่ความกังวลที่มากเกินไปจนกลายเป็นความทุกข์ระทมในปัจจุบันนี่สิครับ คือปัญหา เรามาลองเปรียบเทียบชีวิตของเราเป็นเหมือนกับการเดินทางบนถนนสายหนึ่งนะครับ ป้ายบอกทางข้างหน้าคืออนาคต และสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตรงหน้าคือปัจจุบัน เราทุกคนล้วนต้องใช้ชีวิตอยู่บนถนนสายนี้ครับ เรามองเห็นป้ายข้างหน้าว่าอีกกี่กิโลจะถึงจุดหมาย ว่าจะมีทางแยกไหม ว่าจะมีอุปสรรคอะไรขวางอยู่หรือเปล่า คนส่วนใหญ่พอเห็นป้ายบอกทางข้างหน้าแล้ว แทนที่จะสนใจวิวทิวทัศน์ที่สวยงามข้างทาง กลับเอาแต่เพ่งมองป้ายข้างหน้าจนคิ้วขมวด กังวลว่าทางจะขรุขระไหม กลัวว่าน้ำมันจะหมดก่อนถึงที่หมายหรือเปล่า สุดท้าย ตลอดการเดินทางที่แสนยาวไกล เราก็ไม่ได้ดื่มด่ำกับความสวยงามระหว่างทางเลยแม้แต่น้อย แล้วมันจะไปมีความสุขได้อย่างไรกันครับ ใช่แล้วครับ ความกังวลเรื่องอนาคต มันเหมือนกับเงาที่ตามติดเราไปทุกหนทุกแห่ง มันทำให้เรามองไม่เห็นความสุขที่อยู่ตรงหน้า และที่น่ากลัวที่สุดคือ มันทำให้เราพลาดโอกาส ที่จะเรียนรู้และเติบโตในทุกๆขณะที่กำลังดำเนินไป เรามักจะคิดว่า ถ้าเราทำสิ่งนั้นสำเร็จ ถ้าเรามีสิ่งนี้แล้ว เราจะมีความสุข เราจึงใช้ชีวิตในวันนี้เพื่อไปให้ถึงจุดนั้น แต่เมื่อเราไปถึง เราก็ดันมีสิ่งต่อไปที่ต้องไขว่คว้าอีก ชีวิตของเราจึงกลายเป็นวงจรแห่งการไล่ล่าที่ไม่สิ้นสุด และเราไม่เคยได้พัก ไม่เคยได้หยุด ผมอยากจะถามทุกท่านครับว่า แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับ ที่เราจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ใช้ชีวิตเพื่อความสุขในตอนนี้ ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองที่กำลังหายใจอยู่ในวินาทีนี้
มันถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะปล่อยวางความกังวลเรื่องอนาคตลงบ้าง และหันกลับมามองปัจจุบันที่เรากำลังยืนอยู่
ในส่วนถัดไปของรายการ ผมจะพาไปสำรวจรากเหง้าของความกังวลนี้ และเริ่มปูทางให้เราได้เรียนรู้ว่า เราจะเริ่มต้นฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันได้อย่างไร อย่างเป็นรูปธรรม และอย่างเป็นธรรมชาติ ผมอยากจะพาไปเจาะลึกถึงรากเหง้าของมัน ว่าทำไมเราถึงปล่อยวางความกังวลไม่ได้ง่ายๆ ผมอยากให้ท่านลองจินตนาการถึงเรื่องราวในอดีตที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีครับ เรื่องของเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงประทับอยู่ในปราสาทที่สวยงาม มีความสุขสบายทุกอย่าง แต่เมื่อท่านได้เสด็จออกไปเห็นคนแก่ คนเจ็บ และคนตาย ท่านก็ทรงรู้สึกสะท้อนใจอย่างลึกซึ้ง และความจริงที่ท่านได้พบก็คือ ความไม่เที่ยง หรืออนิจจังนั่นเองครับ ความจริงข้อนี้คือหัวใจสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงสอนมาตลอดว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงไป ไม่มีอะไรคงที่เลย ร่างกายของเราก็แก่ไปเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ก็มีวันเปลี่ยนแปลง ทรัพย์สินเงินทองก็มีวันหมดไป แม้กระทั่งจิตใจของเราเองก็ยังไม่หยุดนิ่ง แล้วความกังวลเรื่องอนาคตมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ความกังวลเกิดจากการที่เราไม่ยอมรับความจริงข้อนี้ครับ เราอยากให้อนาคตเป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราอยากให้ตัวเองมีแต่ความสุข ไม่อยากมีความทุกข์ เราอยากให้ทุกอย่างคงที่และมั่นคง แต่พอเราไม่สามารถควบคุมอนาคตได้ เราก็เลยรู้สึกกังวล พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ดังที่ปรากฏในขุททกนิกาย พระสุตตันตปิฎก ที่ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การเข้าไปสงบระงับซึ่งสังขารทั้งหลายได้นั้นเป็นความสุข
คำสอนนี้บอกเราอย่างชัดเจนครับว่า ทุกสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมานั้น ล้วนไม่เที่ยงแท้ เราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ก่อนครับ ยอมรับว่าอนาคตเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ทั้งหมด สิ่งที่เราทำได้คือการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ลองพิจารณาเรื่องราวในมหานิบาตชาดก ซึ่งมีเรื่องหนึ่งกล่าวถึงพระเจ้าสุริยราช ที่ทรงกังวลว่าในอนาคตจะไม่มีใครมาสืบทอดราชบัลลังก์ พระองค์จึงทรงหาทางที่จะมีโอรสให้ได้ แม้ว่าจะต้องทำสิ่งที่ผิดหลักธรรมก็ตาม เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลที่มากเกินไป จนทำให้ขาดสติและทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แต่ในชีวิตประจำวัน เราก็อาจจะหมกมุ่นอยู่กับความกังวล จนลืมมองความสุขที่อยู่ตรงหน้าได้เหมือนกัน ผมอยากให้ท่านลองดูเรื่องราวเล็กๆ เรื่องนี้ครับ มีชายคนหนึ่งที่ชอบปลูกต้นไม้มาก เขาหวังว่าในอนาคตจะมีสวนที่เขียวชอุ่มสวยงามให้ชื่นชม เขาจึงทุ่มเททุกอย่างในการปลูกต้นไม้ รดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย แต่ในแต่ละวันเขากลับไม่มีความสุขเลย เพราะเขากังวลว่าต้นไม้จะโตช้าไปไหม จะมีแมลงมารบกวนหรือเปล่า จะมีน้ำเพียงพอให้รดทุกวันไหม จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนมาถามเขาว่า ทำไมคุณดูไม่มีความสุขกับการปลูกต้นไม้เลยครับ ชายคนนั้นตอบว่า ก็ผมมัวแต่กังวลว่าในอนาคตสวนของผมจะสวยตามที่ฝันไว้ไหม คนที่ถามจึงบอกกับเขาว่า แล้วคุณจะมีความสุขไปทำไมกับสวนในอนาคต ทั้งที่ความสุขที่แท้จริง คือการได้รดน้ำต้นไม้ในตอนนี้ ได้เห็นมันเติบโตในแต่ละวันไม่ใช่หรือ ชายคนนั้นจึงได้ฉุกคิดได้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ผลลัพธ์ในอนาคต แต่เป็นกระบวนการในปัจจุบันต่างหาก นี่คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจครับ การปล่อยวางความกังวลเรื่องอนาคต ไม่ใช่การไม่วางแผน แต่คือการที่เราวางใจในการกระทำของเราในปัจจุบันอย่างเต็มที่ เราทำในสิ่งที่ควรทำในวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วปล่อยให้อนาคตเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมัน เหมือนที่พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องอริยสัจสี่ว่า ทุกข์มีสาเหตุ และหนทางดับทุกข์นั้นอยู่ที่การลงมือปฏิบัติ การที่เรายอมรับความจริงเรื่องความไม่เที่ยง ไม่ใช่เพื่อการยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่เป็นการยอมรับความจริง เพื่อให้เราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีสติ และมีความสุขมากขึ้น
เราเดินทางมาถึงครึ่งทางของเรื่องราวในวันนี้แล้วนะครับ ในส่วนที่สองที่ผ่านมา เราได้ทำความเข้าใจถึงรากเหง้าของความกังวลแล้วว่า มันเกิดขึ้นจากความไม่ยอมรับความจริงเรื่องความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ทีนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะใช้เครื่องมืออะไร ที่จะช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ คำสอนของพระพุทธองค์เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับ และเครื่องมือที่ทรงมอบให้เราก็คือ การเจริญสติ หรือสติปัฏฐานสี่นั่นเอง การเจริญสติไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยครับ มันคือการที่เรารู้ตัวทั่วพร้อมว่า ในขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังคิดอะไรอยู่ เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ โดยที่ไม่ตัดสินหรือไปปรุงแต่งมันต่อ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในขณะที่ท่านกำลังนั่งฟังรายการนี้อยู่ ท่านรู้สึกถึงการหายใจเข้าออกของตัวเองหรือไม่ ท่านรู้สึกถึงอุณหภูมิในห้องหรือไม่ ท่านรู้สึกถึงการที่ท่านกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้หรือไม่ นี่แหละครับ คือการฝึกสติในรูปแบบที่ง่ายที่สุด พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องการเจริญสติไว้ในพระไตรปิฎก เล่มที่สิบ พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย มหาวรรค อย่างชัดเจนในส่วนของมหาสติปัฏฐานสูตรว่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ คำสอนนี้บอกเราว่า การที่เราจะกำจัดความกังวล หรือความทุกข์ใจได้ เราต้องเริ่มต้นจากการพิจารณากายและใจของเราเองอย่างมีสติ แต่การฝึกสติไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิอย่างเดียวครับ เราสามารถนำมาใช้ได้ในทุกอิริยาบถของชีวิต
ผมมีตัวอย่างง่ายๆที่ท่านสามารถนำไปลองปฏิบัติได้เลยครับ หนึ่ง สติกับการหายใจ เมื่อใดที่ท่านรู้สึกกังวล ลองหยุดการกระทำทุกอย่าง แล้วตั้งใจรู้ลมหายใจของตัวเอง เพียงแค่รู้สึกว่า ลมกำลังเข้า และลมกำลังออก ไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปควบคุม แค่รับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน ความกังวลในความคิดก็จะค่อยๆเบาบางลงไปเองครับ สอง สติกับการกิน เวลาที่เรากินข้าว ลองตั้งใจกินอย่างช้าๆ รับรู้รสชาติอาหาร กลิ่นอาหาร และสัมผัสของอาหารในปาก เราจะพบว่าเราสามารถมีความสุขกับอาหารจานเดิมได้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องรีบกินเพื่อไปทำอย่างอื่นต่อ สาม สติกับการเดิน เวลาที่เราเดิน ลองตั้งใจรับรู้ถึงการยกเท้า การก้าวเท้า และการวางเท้า เราจะรู้สึกถึงความมั่นคงในแต่ละย่างก้าวมากขึ้น การเจริญสติเป็นเหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อจิตใจครับ ยิ่งเราฝึกบ่อยเท่าไหร่ จิตใจของเราก็จะยิ่งแข็งแรงและมั่นคงมากขึ้นเท่านั้น เมื่อความกังวลเข้ามา จิตใจที่มีสติก็จะเหมือนกับกำแพงที่แข็งแรงครับ มันจะไม่ยอมให้ความกังวลเข้ามาทำร้ายเราได้ง่ายๆ ลองนึกถึงเรื่องราวในอรรถกถาธรรมบท ที่กล่าวถึงเรื่องของพระโมคคัลลานะ ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกภิกษุอื่นทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส แต่ท่านก็ยังสามารถอยู่กับปัจจุบันและเจริญสติได้อย่างมั่นคง ไม่ได้โกรธเคืองหรือกังวลว่าจะต้องเจ็บปวดอีกต่อไป นั่นเป็นเพราะท่านมีสติที่แข็งแกร่งนั่นเอง ดังนั้นแล้ว หนทางแห่งการปล่อยวางความกังวลเรื่องอนาคต ไม่ได้อยู่กับการที่เราไปหาทางออกในอนาคต แต่กลับอยู่ที่การที่เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน และใช้เครื่องมือที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้เรา นั่นก็คือ สติ ผมอยากจะชวนทุกท่านมาสรุป และหาทางนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เรื่องที่เราพูดคุยกันในวันนี้ ไม่เป็นเพียงแค่คำพูด แต่เป็นการปฏิบัติที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆ
ผมอยากให้ท่านลองเปลี่ยนมุมมองเรื่องอนาคตดูใหม่ครับ จากเดิมที่เราเคยมองว่าอนาคตเป็นสิ่งที่จะมาถึง ที่เราต้องไปไล่ตาม ลองเปลี่ยนเป็นอนาคตถูกสร้างขึ้นในปัจจุบันแทนครับ ทุกสิ่งที่เราทำในวันนี้ ทุกย่างก้าวที่เราเดิน ทุกคำพูดที่เราพูด ทุกความคิดที่เราคิด ล้วนเป็นตัวกำหนดอนาคตทั้งสิ้น เหมือนกับเรื่องราวในอรรถกถาธรรมบทที่กล่าวถึงเรื่องของเศรษฐีผู้หนึ่ง ที่กังวลว่าในอนาคตจะไม่มีเงินใช้ แต่เขากลับไม่ได้ลงมือทำงานในปัจจุบัน มัวแต่คิดถึงแต่ความยากจนที่จะมาถึงในอนาคต จนสุดท้ายเขาก็ยากจนจริงๆ นั่นเป็นเพราะเขาไม่ได้ลงมือทำในปัจจุบันให้ดีพอ สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนเกี่ยวกับเรื่องกรรม ก็สอดคล้องกับเรื่องนี้อย่างยิ่งครับ กรรมหรือการกระทำในปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นแล้ว การกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงจึงเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์ เพราะสิ่งที่เราควรทำคือการสร้างกรรมดีในปัจจุบันต่างหาก แล้วเราจะเริ่มต้นสร้างอนาคตที่ดีด้วยการอยู่กับปัจจุบันได้อย่างไร
ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ สาม ข้อที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกท่านลองนำไปปฏิบัติครับ หนึ่ง ฝึกหยุดและหายใจในแต่ละวัน เมื่อท่านรู้สึกว่าความกังวลเริ่มเข้ามารบกวนจิตใจ ลองหยุดการกระทำทุกอย่าง แล้วตั้งใจหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สักสามครั้งครับ นี่คือการเรียกสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างรวดเร็วที่สุด สอง เปลี่ยนการคิดเป็นการทำ เมื่อท่านเริ่มกังวลเรื่องอนาคต เช่น กังวลว่างานจะเสร็จไม่ทัน แทนที่จะจมอยู่กับความคิดนั้น ลองเปลี่ยนความคิดนั้นเป็นการลงมือทำในทันทีครับ กังวลว่างานจะไม่เสร็จ ก็เปลี่ยนเป็น ฉันจะเริ่มต้นทำงานส่วนนี้ในตอนนี้
สาม ขอบคุณปัจจุบัน ก่อนนอนในแต่ละวัน ลองทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ แล้วลองหาเรื่องดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน เพื่อกล่าวคำขอบคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นการได้กินอาหารอร่อยๆ การได้คุยกับคนที่รัก หรือการที่ท่านยังคงมีลมหายใจอยู่ การขอบคุณจะทำให้ท่านมองเห็นความสุขที่อยู่ตรงหน้า และทำให้จิตใจของท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวก การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มันต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับการที่เราค่อยๆฝึกเดิน ในตอนแรกเราอาจจะเซไปบ้าง ล้มบ้าง แต่เมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆ เราก็จะเดินได้อย่างมั่นคงและสง่างามมากขึ้น
จากการพูดคุยที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้ถึงปัญหาของความกังวลที่กัดกินความสุขของเรา ได้รู้ถึงรากเหง้าของมัน และได้ทำความเข้าใจถึงเครื่องมือสำคัญในการแก้ไข นั่นก็คือ สติ ทีนี้ผมอยากจะชวนทุกท่านมาสรุปและหาทางนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เรื่องที่เราพูดคุยกันในวันนี้ไม่เป็นเพียงแค่คำพูด แต่เป็นการปฏิบัติที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆ ผมอยากให้ท่านลองเปลี่ยนมุมมองเรื่องอนาคตดูใหม่ครับ จากเดิมที่เราเคยมองว่า อนาคตเป็นสิ่งที่จะมาถึง ที่เราต้องไปไล่ตาม ลองเปลี่ยนเป็น อนาคตถูกสร้างขึ้นในปัจจุบันแทนครับ ทุกสิ่งที่เราทำในวันนี้ ทุกย่างก้าวที่เราเดิน ทุกคำพูดที่เราพูด ทุกความคิดที่เราคิด ล้วนเป็นตัวกำหนดอนาคตทั้งสิ้น สุดท้ายนี้ ผมอยากจะฝากข้อคิดจากพระพุทธองค์ที่ทรงสอนไว้ในพระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ที่กล่าวถึงบุคคลที่ควรยกย่อง คือบุคคลที่มีสติสัมปชัญญะ ไม่ประมาท ไม่ปล่อยตัวไปตามกิเลส จงเป็นบุคคลที่มีสติครับ จงอยู่กับปัจจุบัน เพราะเมื่อท่านอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่แล้ว อนาคตที่สดใสก็จะตามมาเองโดยธรรมชาติ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเดินอยู่บนเส้นทางแห่งธรรมในทุกๆย่างก้าว และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ